อู้ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เบกดัมซิ่งครับ โอ้ พี่วุฒิมา remap อีกแล้วกับช่างโต้งครับผม
ชูบอดไหม เราไปมือเลยนะ เราไปมือเลยนะ
ถ่ายด้วยปะถ่ายให้ด้วยนะ
โต้เองไม่ขับเออ
ไม่กูจะดูท่าก่อน กันก่อน
ไปแล้ว เอ๊ะสูบบุหรี่นะรถเขา เสียงยังโหดเลยครับ ไปลองแล้วกับช่างโต้งครับ อย่างสุดเลย น้ำซิ่งดินด่วนครับ กูเสียงยังโหดเลย อ่ะ นี่ก็รถช่างครับ รถช่างโต้งครับ เชฟ
ยังไม่ได้แจ้งเดี๋ยวซีเลยไม่แจ้งหรอก
นายร็อกกี้นี่ไปดูยังหลัง
มาแล้ว
ยังหลังยังหน้า
จานชูเป็นคนลองครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว จวดเลย
เดี๋ยวให้พี่ไปขับดูก่อน
พี่วัด ลอง
พี่ขับดูดิ
แต่มันก็ขับสบายนะ
จวดเลยใช่ไหม
สบาย
ขอเนี่ยไปลอง
ขามันคนละขากันนะ
เฮ้ยไม้มา
นี่เป็นยังไง
ไม้มา
ไม้มาแล้ว
มา
เฮ้ยเอารถออกเลยเร็วช่างไม้
ไปไหม
ไปเลย
แรงไหมพี่ ไปด้วยปะ อยากลองนั่งอ่ะ
ขับธรรมดาเอง
ไม่ก็อยากรู้ว่ามันหนึบแค่ไหน นี่ครับ
นั่งอะไรพี่ขับธรรมดา
เอ๊ะ แตกต่างกันไหมพี่
ดีดีกว่าเดิมเยอะ
ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะ
เยอะกิโล
อู้ พี่พุ่งอยู่เลย อู้
ทางลื่น
พุ่งอยู่เลยพี่
ฮะ
พุ่งก็รถผมอีก
เหรอ
ใช่
จริงบอก
ใช่
โอ้วายอยู่บอก
โอ้พี่มันดึงมากเลยนะ
ดึงไหม
ยืดเลยนะ
จริงบอก มา
เอ้าจริงๆแล้ว ของผมอะปลายมันห้อยไง
นี่
ใช่เวลาถ้าต่อเกียร์สี่ห้ามันห้อย ไม่มีควันได้รถผมอะ
โอเค คันเร่งโอเคอยู่
เบาเบาไหมพี่
เบาอยู่
อู้
โอเค
อู้ยังดึงอะ
ใช้ได้
ใช้ได้เลย โอ้ ยอดเลย รถพี่วุฒิครับ ตอนที่ remap วันนั้นดึงกว่านี้ไหม
ดึงกว่านี้เยอะ
ใช่ไหม
พอได้แล้ววะ
ได้พี่ต่อตูดแอบ จอดตูดรถผม
ตอนนี้ลานไม้เมย์จะเป็นสำนักแต่งรถแล้ว
<laughs> เป็นสำนักของพี่โต้งแล้ว
ตรงนี้แหละ
อู้ สุดจัดครับ อย่างดึงอ่ะ อู้ดึงอยู่เลย ไม่ลื่น อู้ดึงดีดิ
ฟังเสียงก็รู้แล้ว ฟังเสียงเมื่อกี้ก็รู้แล้ว
ก็เจียนขาดเลยเจ๊ก็ไม้ขาดเลย
อู้สุดจัดครับ
อยากได้แบบควัน
อู้พี่วุฒิก็ ไปเดินท่อเลดมาแล้วครับ อู้ท่อเลดน่าจะไปทำ ที่ร้านช่างเจครับ ลูกยางจะหลุดแล้ว ลูกยางท่อหลังจะหลุด ลูกยางห้อยท่อ ใสมันจะหลุด ลูกยางห้อยท่อมันเคลื่อนมาข้างหน้าพี่มาดูอ่ะ นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ เห็นไหม ต้องดันเข้าไปพี่ มันอยู่ปลายๆแล้วน่ะ
อยู่ขนาดนี้ เขาเกาะขนาดนี้เอง
เฮ้ดันเข้าไปของผมเจดันจนสุด โอ้ยเหี้ยร้อน
เขาเกาะขนาดนั้นเลย
GTR เรียบร้อยครับรถพี่วุฒิ ยังแรงอ่ะ หลังติดบ่อเลยครับ โอ้แต่เนี่ยรถไมคโครจมที่ไหนอ่ะแป๊บเดียวถึงครับ
โอ้
นี่ก็ร้านอู่พี่เมย์ครับช่างเมย์ ซื้อไม้ครับ รถแมคโครนี่ก็เป็น PC 75 cc ครับ รถเกี่ยวด้วย จวดเลยนะเนี่ย รถพี่วุฒิอะอย่างจวดอะ
ชวดวะ
นั่งเมื่อกี้
แรงเหรอ
โอ้พี่หลังติดบ่อมาตามตีนน่ะมาตามเท้า
โหดโหดเนี่ยนะ
อย่างไร
เอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกนิดนึงนะ
เอา บนรถมาเกี้ยวก้าวมานี่คือเงียบใช่ไหม
มันคนกับคน
เดี๋ยว
โอ้
สองคันพอดีเลย
เกมอีกแล้ว
สองคัน
ไปมันแข่งเกมอยู่
เกมอีกแล้ว
พรุ่งนี้เช้าแล้วไปออก
อุตส่าห์เล่าสีมาอย่างดี จานชูบอกพี่โต้งไม่กิน
กิน
เหมือนอันนั้นเป็นห้องอ่ะ มันกินแสงเนาะ
หงเนาะ หงมัน ดีกรีมันไม่ถึง
แบบไม่ถึงใจ
มันต้องแสง
ต้องเลี้ยงมันแล้วมันบอกว่ามันไม่เอาตังค์เอาเหล้า
เก้าหงวันนี้ก็ได้เดี๋ยวไปซื้อ
ถ่ายคลิปอยู่หรอ มันได้สองคลิปเอง
โอ้พี่ผมได้คลิปเดียวผมยังไม่คุยเลย
คุณเด้
ใช่ไหม
ติดไทยติดไทย
วันนี้ได้สองคลิปเองคลิปละหมื่น
เอ้า
เอ๊ะทำไมปวดหัว
นะ
ซากเทอร์โบใครเนี่ย
เดี๋ยว
อาจารย์โช
บอกเลยเอาเลยก็ได้อยากได้สบู่
ทำไมอาจารย์ชูหรือว่ายังกระจายอ่ะ
ของพี่เลย
มีขายมีขาย
นี่เหรอของพี่จูอะ
เออนั่นแหละทั้งหมดนั่นแหละ
สรุปมันเป็นอะไรพี่โต้ง
มันจะประกอบได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้น่าจะเป็นข้างในนั่นแหละ
ในเนี่ยเหรอ
เออข้างในมันจะเราต้องถอดหกเหลี่ยมอันนั้นไป
เออเรียกมันอยู่
ที่มันได้ยินเสียงวิววิวนะวิทย์นะ
พวกบูทพวกอะไรนี่
ชูลองถอดดูไหมผมมีกุญแจนี่อยู่เลย
ไม่มีคนจะมาเอาอยู่
ตัดมาบี้ข้างหน้าไงเนี่ย
ใช่ไหม
ไอเต้จะมาเอา
ชำเละหมดแล้วเนาะ
อืม
รัด
มันลองมันจะเอาไปซ่อม
ง่ายหรอ
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อยู่เก่า